เคยรู้สึกไหมครับว่าการชงกาแฟของเรามันวนๆอยู่กับแค่สูตรกับตัวเลขเดิมๆ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องปรัชญาใหม่ๆ ที่อาจจะเปลี่ยนวิธีคิดของเราไปเลย เพื่อให้เราดึงรสชาติที่ดีที่สุดออกมาจากกาแฟทุกแก้วได้จริงๆครับ เชื่อว่าหลายคนเลยน่าจะเคยรู้สึกแบบนี้กันใช่ไหมครับ แบบว่าตื่นเช้ามายืนอยู่หน้าอุปกรณ์ชงกาแฟที่ครบมือสุดๆ มันให้ความรู้สึกเหมือนเราเป็นนักวิทยาศาสตร์ในห้องแลบส่วนตัวเลยนะ พร้อมกับความหวังเล็กๆว่า เออ วันนี้เราจะเข้าใจธรรมชาติของรสชาติได้ดีขึ้นอีกนิดนึง มันคือการทดลองที่สนุกและพิเศษมากๆในทุกเช้าเลยครับ แล้วก็นี่เลยครับ สมการศักดิ์สิทธิ์ที่เราทุกคนแทบจะท่องจำกันขึ้นใจเลยใช่ไหมล่ะครับ มันเหมือนเป็นคัมภีร์ที่เราพยายามจะปรับจูนทีละตัวแปร ไหนจะอุณหภูมิ ขนาดบด แรงดัน แล้วก็เวลา คือทุกอย่างเนี่ยก็เพื่อเป้าหมายเดียวเท่านั้นเลย คือกาแฟที่มันสมบูรณ์แบบที่สุดในความคิดของเรา แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ นี่แหละคือจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากๆเลย ลองคิดตามกันดูนะครับว่า จะเป็นยังไงถ้าไอ้สมการที่เรายึดถือกันมาตลอดเนี่ย มันกลับกลายเป็นปัญหาซะเอง เป็นตัวที่มาจำกัดความเข้าใจเราเอาไว้ โอเค พอสมการมันไม่ใช่คำตอบแล้ว แล้วอะไรล่ะคือทางออก คำตอบมันอยู่ในแนวคิดที่ผมว่ามันทรงพลังมากๆเลยครับ เขาเรียกว่า First Principle Thinking หรือถ้าจะให้พูดง่ายๆ ก็คือ การคิดย้อนกลับไปสู่ความจริงที่เป็นรากฐานที่สุดเลย หลักการของมันนะครับ เรียบง่ายมากๆ แต่โคตรทรงพลังเลยนะ มันคือการที่เราละลองโยนตำรา โยนสูตรสำเร็จทุกอย่างทิ้งไปก่อนเลย แล้วถามตัวเองด้วยคำถามที่เบสิกที่สุดว่า เอ้ย อะไรคือสิ่งที่เรามั่นใจได้ร้อยเปอร์เซนต์ว่ามันคือเรื่องจริง โดยที่ไม่ต้องไปอ้างอิงใคร แล้วจากจุดนั้นแหละครับ เราค่อยๆ สร้างความเข้าใจทั้งหมดขึ้นมาใหม่จากศูนย์เลย กระบวนการของมันมีแค่ สอง สเต็ปง่ายๆเลยครับหนึ่งคือรื้อหรือแยกส่วนทุกอย่างออกมาก่อนจนเหลือแต่แก่นความจริงแท้ๆที่เถียงไม่ได้เลย และสเต็ปที่ สอง ก็คือสร้างใหม่ คือการประกอบความเข้าใจทั้งหมดขึ้นมาจากรากฐานที่เราเพิ่งค้นพบเมื่อกี้นี้แหละครับ ด้วยตัวเอง เอาละครับ ทีนี้ก็ได้เวลาเอาเครื่องมือใหม่ของเราเนี่ยมาลองใช้กับการชงกาแฟกันจริงจังจังๆสักที เราจะหยุดมองแค่สูตรกันแล้วนะครับ แต่เราจะมองให้มันลึกลงไปถึงระดับฟิสิกส์ ระดับเคมีกันเลยทีเดียว และนี่แหละครับ คือคำถามตั้งต้นตามหลัก first principle เลย เราจะไม่ถามแล้วนะครับว่าจะสกัดยังไงดี แต่เราจะถามใหม่ว่า เฮ้ย แล้วไอ้คำว่าการสกัดเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ คือในทางกายภาพแล้วเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นจริงๆในตอนนั้น และนี่ก็คือคำตอบ คือความจริงพื้นฐานที่สุดเลยครับ การสกัดเนี่ย ถ้าพูดกันจริง ๆ แล้ว มันก็แค่การถ่ายเทมวลและพลังงาน ระหว่างของแข็ง ซึ่งก็คือกาแฟของเรา กับของเหลวก็คือน้ำนั่นเอง แค่นี้เลย พอเรามองแบบนี้ปุ๊บ โอ้โห ทุกอย่างมันเคลียร์ขึ้นมาทันทีเลยครับ ทีนี้ครับความน่าสนใจมันอยู่ตรงนี้แหละ พอเรามองจากหลักการพื้นฐานพวกนี้ปุ๊บเนี่ยนะไอตัวแปรในสมการเดิมของเราเนี่ยความหมายมันเปลี่ยนไปหมดเลย อุณหภูมิมันไม่ใช่แค่ตัวเลขแล้ว แต่มันคือพลังงาน ขนาดบดไม่ใช่แค่การตั้งค่าเครื่องบด แต่มันคือพื้นที่ผิวที่น้ำจะเข้าไปสัมผัส เวลาก็กลายเป็นระยะเวลาที่มันได้สัมผัสกัน แล้วแรงดันก็คือเรื่องของ dynamics การไหลของน้ำ เห็นภาพไหมครับว่าตอนนี้เรากำลังคุยกันด้วยภาษาของฟิสิกส์แล้ว ไม่ใช่แค่ภาษาของสูตรอีกต่อไป แล้วการเปลี่ยนมุมมองทั้งหมดเนี่ยมันให้อะไรกับเราบ้างคำตอบที่สำคัญที่สุดก็คือ มันทำให้เราตั้งคำถามได้ดีขึ้นครับ และแน่นอนว่าคำถามที่ดีขึ้น มันก็ย่อมนำไปสู่คำตอบที่ลึกซึ้งกว่าเดิมเสมอ ตัวอย่างเช่นนะ แทนที่เราจะถามว่า เอ๊ะควรใช้อุณหภูมิเท่าไหร่ดี เราเปลี่ยนคำถามใหม่เป็น เราต้องใช้พลังงานความร้อนแค่ไหนกันนะ ถึงจะไปดึงโมเลกุลรสหวานที่เราอยากได้ ออกมาได้เร็วกว่าไอ้โมเลกุลรสขมที่เราไม่ต้องการ เห็นไหมครับว่ามันคือการคิดเชิงกลยุทธ์แล้ว เพื่อควบคุมผลลัพธ์ที่เราอยากได้จริง ๆ หรืออย่างเรื่องการบดกาแฟ แทนที่จะถามแค่ว่าบดหยาบหรือละเอียดดีคำถามใหม่ของเราคือ เราควรจะสร้างพื้นที่ผิวของกาแฟมากน้อยแค่ไหน เพื่อให้มันเกิดสมดุลที่พอดีเป๊ะ ระหว่างแรงต้านกับการไหลของน้ำทำไมล่ะ ก็เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า channeling ไงครับ คือการที่น้ำมันหาทางไหลทะลุไปเร็วเกินไปในบางจุด ซึ่งจะทำให้การสกัดมันไม่ถ้วนถึง รสชาติก็ออกมาไม่เต็มที่นั่นเอง แล้วก็สุดท้ายเรื่องเวลาครับ มันไม่ใช่แค่การกดนาฬิกาจับเวลาแล้วนะ แต่มันคือการมองหาหน้าต่างแห่งโอกาส หรือ a window of opportunity คือเรากำลังมองหาช่วงเวลาที่ perfect ที่สุด ที่เราสามารถดึงสารให้ความหวานออกมาได้จนหมด ก่อนที่ไอสารให้ความขมที่ไม่ต้องการ มันจะเริ่มถูกดึงออกมา หัวใจสำคัญของมันก็คือเรื่องนี้เลยครับ การคิดแบบ first principle เนี่ย มันเหมือนกับการปลดปล่อยเราออกจากกรอบของกฎเกณฑ์ หรือสูตรสำเร็จ แล้วมันผลักดันให้เราก้าวไปสู่ความเข้าใจในกระบวนการทั้งหมดอย่างแท้จริง และตรงนี้แหละครับ คือจุดที่ทุกอย่างมันจะลึกซึ้งขึ้นไปอีก step หนึ่งเลยนะ มันไม่ใช่แค่เรื่องเทคนิคการชงอีกต่อไปแล้วครับ แต่มันคือการเปลี่ยนความสัมพันธ์ของเรากับกาแฟในแก้วนั้นไปเลย ลองนึกภาพนักฟิสิกส์เก่งๆ อีกทีนะครับ เขาไม่ได้แค่ใช้สูตรคำนวณไปเรื่อยๆ แต่เขาจะตั้งคำถามเสมอว่า เอ้ย แล้วทำไมสูตรนี้มันถึง work มันเหมือนกันเลยครับ คนชงกาแฟที่ยอดเยี่ยมจริง ๆ ก็จะไม่หยุดอยู่แค่ตัวเลข แต่จะพยายามทำความเข้าใจธรรมชาติและตัวตนของกาแฟที่อยู่ในแก้วนั้น แบบจริง ๆ จังๆ และนี่ก็คือคำถามที่การคิดแบบ first principle จะพาเราไปจนถึงจุดนั้นได้ครับคำถามที่ว่าทำไมกาแฟแก้วนี้ถึงรู้สึกว่ามันมีชีวิตชีวาจัง มันเป็นคำถามที่ก้าวข้ามตัวเลขและข้อมูลทั้งหมดไปแล้วนะครับ มันคือการเข้าไปสู่โลกของประสบการณ์ ความรู้สึกและศิลปะ ซึ่งแน่นอนว่าไม่มีสมการไหนในโลกที่จะให้คำตอบนี้กับเราได้เลย ประโยคนี้ผมว่ามันสรุปทุกอย่างไว้ได้ดีมากๆเลยครับ เป้าหมายที่แท้จริงมันอาจจะไม่ใช่การตามหาสมการที่ดีที่สุด แต่คือความกล้าที่เราจะตั้งคำถามกับสมการนั้นซ้ำไปซ้ำมา เพราะตรงนั้นแหละครับคือที่ที่ความเชี่ยวชาญและความเข้าใจที่แท้จริงมันซ่อนอยู่ สุดท้ายนี้ลองกลับไปที่เคาน์เตอร์กาแฟของเรากันดูนะครับสำหรับกาแฟแก้วต่อไปที่จะชง จุดเริ่มต้นของเราจะเป็นสูตรที่ท่องมาจากตำรา หรือจะเป็นคำถามง่ายๆ จากความจริงพื้นฐานที่สุดที่ถามว่า จริง ๆ แล้วมันกำลังเกิดอะไรขึ้นในอุปกรณ์ชงของเรากันแน่